สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เคารพรักทุกคน วันนี้พี่ช้อยอยากจะมาพูดถึงบุคคลกลุ่มหนึ่งที่พี่ช้อยเรียกบุคคลเหล่านั้นว่าเป็นคนโลกสวย ทำไมถึงเรียกว่าเป็นคนโลกสวยเพราะไม่ว่าใครจะทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรเท่าไหร่เวลาไงซ้ายหันขวาหันเดินตรงหรืออะไรก็ตามแต่ผิด นางจะมองว่านี่เป็นสิ่งผิด พี่ก็เลยเรียกว่าเขาเป็นคนโลกสวยเพราะทุกคนทำอะไรก็ผิดอยากจะแนะนำนะให้คำแนะนำบุคคลที่เป็นคนโลกสวยว่าถ้าอยากให้โลกสวยนะเชิญขนดินขึ้นยานอวกาศไปถมดาวอังคารแล้วก็ไปปลูกป่าดำน้ำดูปะการังหรือจะไปทำอะไรก็เรื่องของคุณก็สุดแต่ตามแต่ไปอยู่คนเดียว บนโลกของคุณถ้าคิดว่าอยู่ร่วมโลกกับคนอื่นไม่ได้คนนู้นทำนี้ก็ผิดคนนี้ทำนั้นก็ผิดอยู่บนเสาเคเบิลก็ได้ถ้าไปไม่ถึงดาวอังคารไม่ต้องมาเดินดินร่วมโลกกับบุคคลทั่วไปเขา บางคนเนี่ยเขาออกมาทำเพื่อสร้างความบันเทิงก็บอกว่าอีนี่อย่างนั้นอีนี่อย่างนี้แล้วก็ไปเม้นด่าเขาสารพัดสารเพกูดูคลิปอีนี่เป็นรอบที่7แล้วอย่างนั้นอย่างนี้ยังเกลียดอย่างนั้นอย่างนี้โชว์นมมาเต้นบ้าเต้นบอ ไม่ชอบแต่ดูรอบที่7เป็นกูไม่ชอบดูรอบที่3กูลงแดงตายไปแล้วเป็นแฟนคลับเขาเหรอ ไม่ชอบแต่ติดตามทุกอันรู้สารทุกข์สุขดิบวันนี้อีนี่ไปไหนวันนี้อีนั่นไปไหนอันนี้เป็นคนประเภทไหนโลกสวยไปไหนถ้าโลกสวยมากก็ไปยืนให้ทหารเกาหลีเหนือยิงตาย อยู่ร่วมโลกกับคนอื่นเขาไม่ได้ ดูก็มีวิจารณญาณชอบก็ดูไม่ชอบก็ไม่ต้องดูอย่าคิดเข้ามาดูซ้ำรอบ2รอบ3ให้มันเพิ่มความเกลียดมากขึ้น สุขภาพจิตคุณจะเสียเองคุณก็กลายเป็นบ้าคนที่เขาถูกไม่ชอบเขามีความสุขดีคุณไม่ชอบจะเป็นไรอ่ะฉันก็มีความสุขดีไม่เห็นผิดอะไรตรงไหนเลยโลกสวยไปไหน ไม่ไหวนะถ้าโลกสวยขนาดนี้นะแนะนำว่าไปให้ทหารเกาหลีเหนือยิงตายซะอยู่บนโลกใบนี้เขาไม่ได้